มีคนขอให้ผมเล่น Roblox และ map คือ map Blox เฮ้ยเวลตันนี่หว่า ไม่สามารถโจมตีผู้เล่น เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตีไม่ค่อยเข้าเลยแว่ bandit เพิ่งสมัคร รหัสมาใหม่ฮะ ทำไมมันกระตุกจังวะเนี่ย โอ้ยไอ้นี่ก็จังอ่ะ เจอเวลตันเลย มาก็เจอเวลตัน ฟาร์มได้หมัดครับ เวล2แล้วครับ โจมตีระยะประชิด มาสิ พลังป้องกัน พลังโจมตีระยะประชิด พลังป้องกันโอเค มีตังค์ไม่เยอะฮะ เราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ รอมาเจอผมที่เลเวล10ละกันบ่ายครับ มาเจอผมที่เลเวล10นะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเลเวล10แล้ว เราไม่ต้องรับ quest ก็ได้ฮะ status ขึ้นเยอะฮะ ไป status เวล ตั้งแต่เวล1มันขึ้นเยอะมาก อีกนิดเดียวฮะ อีกนิดเดียวฮะคุณผู้ชม เอ๊ไปได้แล้วไปดีกว่า เมื่อผมไม่มีตังค์ฮะผมไม่มีผลปีศาจด้วยไปดีกว่า ผมไปดีกว่า ผมไม่มีผลปีศาจอยู่ได้ฮะ ต่อยใต้น้ำโชว์เลยฮะ ผมว่ามีเรือเร็วกว่า เอ้ยชีวิตตอนนี้เลย มาเจอกันที่เกาะลิงฮะ มาเกาะลิง ไปฟาร์มกันต่อฮะคุณผู้ชม โอ้ย ก็จะฟาร์มลำบากนิดหน่อยฮะไม่เป็นไร มันเจ็บอะ มันไม่เหมือน ไอ้เกาะนั้นน่ะอยากไปฟาร์มเกาะนั้นมากกว่า เกาะนี้ไม่ค่อยดีฮะ โอ๊ย ช่างฟาร์มยากเหลือเกิน โอ้ย มาเจอกันที่เลเวล สักประมาณ15ละกัน มาความยากเหลือเกินผมเลเวล15แล้วผมแบบเจอคนเวลน่าจะตันนะเขาน่าจะ สุ่มผลให้ผมนะผมรอเขาดีกว่า คนใจดีอะ ขอคนใจดีสักคนได้ไหมอะ โอ้ตอนนี้เขาไฟกันละ เวลตันละ เอ้ยขอผลหน่อยดิ เขาน่าจะ มาหาผมอยู่แหละ น่าจะใช้ผลที่บินไม่ค่อยเร็วนะ ผมว่างั้น สุ่มผลสุ่มผลฮะสุ่มผลให้หน่อย งั้น รอเขามาแล้วกันแต่ว่าไม่มีว่ะไปดีกว่า ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ เจอกันที่เลเวล20ฮะ ผมเจอคนเขาช่วยฟาร์มฮะ แล้วเขาก็เปิด PVP ได้ อะไรวะ ต้องการอะไรกับคนเลเวลไม่เกิน50โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเค โอเคเลเวล20ละ เฮ้ย ชอบตกบันไดวะ เฮ้ย เฮ้ย ตายเลย ขอผลก็ไม่ได้ อะไรอะแถมยังมาทับ อะไรเหรอ อะไรเหรอ เขาทหารเรือด้วยอ่ะ สิ่งในร่างเขาอะ กลมกลืน อะไรอ่ะ นายต้องการอะไรจากเรา หัวเหลี่ยม เราขอ อะไรเหรอ มันคิดว่าผมเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าขออะไรมั่วซั่วนะเว้ย ต่อยตายเลยนะเว้ย นึกว่าจะขออะไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเลเวล20แล้วฮะ ไม่รีรอ รับ quest เลย มันต่อยแรงด้วยอ่ะ จ้วง จ้วงเอ้ยจะตาย จ้วงครับจ้วงครับ จังหวะนี้แหละจ้วง ผมสู้กับมันตัวต่อตัวผมตายแน่ แต่ด้วยความที่สมองมันไม่มี ผมฆ่ามันได้ชิวๆฮะ ล้าด่าไม่มีจิตใจเลยโอ้โห ฟาร์มมาตั้งนานโอ้โหไม่มีจิตใจเลย อัมพาตผมขอให้เขาอัมพาตเฮ้ยเขาช่วยฟาร์มแล้วอ่ะ แล้วก็ ได้ท่าใหม่แล้วขอบใจนะเพื่อน นายทำให้เราไม่ได้ท่าใหม่หยอกหยอก นายทำให้เราได้ท่าใหม่ แล้วก็ ต่อยังไม่หมด หลังจากสุขสบายมานานฮะ โว้ ได้ของมาเยอะเลยขอบใจมาก มันถามได้เลเวลเท่าไหร่23อะ เวลเขาบอกเวลเท่าไหร่23ตีบอส ยังเวลไม่ ถึง ยังเวลไม่ถึง จะรีบไปไหน จะรีบไปไหนเพื่อน นายต้องการให้เรา โอ๊ยโอ๊ยมันผลักผมลงน้ำแต่ดีนะผมไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้ใช้ ผลปีศาจฮะ มาสิ ไอ้นั่นก็ไม่ค่อยช่วยฟาร์มนะ ยังไงเขาช่วยฟาร์มนะ ไอ้นี่ก็บอกตีบอสจังนะ ก็บอกยังเวลไม่ถึงยังเวลไม่ถึงตีบอสก็ตีบอสอะ กดพันธมิตรด้วย แป๊บหนึ่งพันธมิตร อ้าว มันอยู่โลกสองแล้วใช่ปะ <laughs> ตีเล่น What the fuck นี่แน่มันนี่โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยทำไม มัน โอ้กอริลล่า ดีบอส โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย โอ้ย โอ้เกือบตาย ไอ้กอริลล่าโง่ อย่าทุบ อย่าทุบพื้นอย่า อย่าทุบพื้นร้องไห้ <laughs> วันนี้แหละ มาดิตายครับ ตายครับ พี่ไม่ต้องช่วยละ <laughs> พี่ไม่ต้องช่วยผมละ ผมแข็งแกร่งเกินบอสละ แข็งแกร่งเกินบอสฮะ ถามอีกเรื่องอะไร25ยังไม่ขยับเขยื้อนเลย โอเคเจอผมที่เลเวล35เวล30แล้ว ผมฟาร์มนานมาก แต่คุณผู้ชมมันดูไม่นาน เพราะผมตัดต่อ มันดูนาน มันดูนานมากครับ ถ้าผมไม่ตัดต่อ มันนานมันนานมาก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 ที่สุดในโลกครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจผมด้วย นะ เพราะผมไม่มีตังค์สุ่มผลมันก็เลยฟาร์มนาน แต่ผมตัดต่อคลิปให้มันไม่นานนี่หรอก กอริลล่ามา กอริลล่าคิง ผม กำจัดกอริลล่าคิงฮะ ได้ EXP เยอะมาก ไอ้กอริลลาคิงไม่เกิดนี่หว่า ท้อใจละ ไม่ก็ได้ เราสามารถติดเอ้ยทำไมมันเกิดตอนผมรับ quest วะ มันอะไรวะเนี่ย <laughs> มันอะไรวะ มันเกิดสาระ อะไรขึ้น มันเกิดสาระอะไรขึ้นฮะ มันคือสูตรใช่ปะ แบบรับ quest แบบตอนแรกรับ quest กอริลลาคิง ไม่เกิด แล้วพอไปรับ quest กอริลลาธรรมดากอริลลาเกิดก็มารับ quest กอริลลาคิงใหม่แล้วก็มีคนมา ลัดใช่ปะ ผมว่ามันคือสูตรฮะ โอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กอริลล่า กอริลล่า อย่าทุบพื้นร้องไห้ไอ้โอ้โหทุบพื้นร้องไห้ ทุบพื้นร้องไห้โอ้ยตาย พี่โกงอ่ะเองอ่ะโอ้โห อย่าลาดดิโอ้โห อย่าลาดเอ้ <laughs> เขาช่วยผมมากกว่าลาดฮะ ทำเอาไว้คนที่ ตัวเราคิดว่าลาดอ่ะ เขาคิดผิดฮะ เราคิดผิดฮะ เขาไม่ได้ลาดแต่เขาช่วยเราฮะ กอริลล่ากอริลล่า มาเจอกันหน่อยตอนผมเลเวล35ครับมีคนเหมือนเอาผมมาเอาของ เอาผลมาให้อ่ะโอ้โหขอผลหน่อย ขอผลหน่อยครับพี่ อะไร ขอผลพิษพิษพิษขอ โอ๊ยโอ๊ย โอ้เขาไม่ให้อ่ะผลมืดอ่ะโอ้โห พิษพิษพิษ ขอมาลุ้นกันว่าจะได้ปะ พึ่ง เจอคนเกลียด นึกว่าจะให้นี่หว่าโห เสียใจครับเสียใจ เสียใจครับเสียใจโอ๊ย ผมว่าผมจะไปซื้อ ฮะ ทุกคนก็รู้ผมจะซื้ออะไร อย่างนั้นไม่ค่อยพอ ซื้ออะไรดี อยากได้ผลสับขับมากกว่าโอ้ ผมต้องใช้ผลสปินสินะ มา ดู ซื้อได้งั้นฮะ มีผลใช้ละ อะไรวะสกิลแรก ไม่ skill แรก skill แรกไม่ค่อยมีอะไรเลย ไปเอาเรือฟรีดีกว่า โอ้โห <laughs> เออดีมากครับ อย่างน้อยก็ยังดีอ่ะ มีผลใช้แล้ว แต่มันกากมาก คุณผู้ชมดูอีกทีนะ <laughs> โคตรกาก มุ่งไปยังจุดหมาย เราไม่ต้องไปฟิต ฟุตพิษฟุตพิษ แล้วฮะ เมื่อไหรจะถึงเนี่ย แต่มันไม่ใช่ผลโลเกียได้เดี๋ยว อย่างน้อยก็ได้ผลมาฮะ ไปดีกว่า เอ้ย skill แรก 1.4 เอง ใช้หมัดยังดีกว่า ไปฟาร์มต่อฮะ เจอกันเลเวล 35 เอาไว้ โอเคนึกว่า ที่อัดคลิปผมหาย พอนะครับ นั่งคนเดียวก็ได้ โอเค เอว36แล้ว เย่เย่ ไหนลองมาดูผลสปินใหม่สิ โอ้ กากมาก บายครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยว EP หน้ามาฟาร์มต่อครับ พอดีสมัครรหัสใหม่มา เลเวล 1ฮะ ทำเพื่อคุณผู้ชมฮะ ผมทำเพื่อคุณผู้ชมจะได้คนดูเยอะๆฮะ ถ่ายหน้าปกคลิปก่อน อย่าถ่ายหน้าตัวเอง แล้วก็ เฮ้ย กดถ่ายไม่ติดฮะ ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ทำไมเหมือน มันเหมือนผลอะไรสักอย่างเลยที่มันสามารถ เสกมือมาได้เป็นร้อยๆอันอะดูดิ What the fuck ไปค่ะ